สวัสดีค่ะ Magic Tarot by Kitty นะคะ วันนี้เราจะมาอ่านไพ่ให้กับคุณคนที่เกิดราศีมีนลัคนามีนนะคะ ในช่วงวันที่ 16 ถึง 31 ธันวาคม 2567 นะคะ ในเรื่องการงานการเงินความรักโชคลาภเนอะสิ่งใดเรื่องใดที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ ขอให้พี่ไพ่เป็นคนเล่าเรื่องนะคะ การอ่านคลิปแบบนี้จะเป็นการอ่านแบบ general reading นะคะ เราไม่ได้เจาะจงคนใดคนหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะ ใครที่อยากอ่านไพ่ตรงกับตนเองก็ติดต่อได้ที่ ID Line หรือท่านแม่หมอท่านอื่นๆก็ได้นะคะ จะได้ตรงกับความต้องการและการที่เราอยากรู้ในเรื่องส่วนตัวเนาะ มา เรา ขอตั้งจิตให้เป็นสมาธินะคะ ขออนุญาตจับไพ่ให้กับคุณคนที่เกิดราศีมีนลัคนามีน 10 ใบนะ ช่องเราจะเป็นการอ่านแบบไทยนะคะ และเราจะขอตั้งจิตอธิษฐานให้อ่านได้ทั้งราศีและลัคนาเลยนะคะ มาดูกันราศีมีนกำลังจะมีเรื่องใดสิ่งใดเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ในช่วง 16 ถึง 31 ธันวาคมนี้นะคะ10เนาะมาอ่านไพ่กันนะคะ ใบแรก Queen of Cup Queen of Cup เป็นลักษณะของคนที่มีเซนส์มี sixth sense มีเซนส์สัมผัส ช่วงนี้เซนส์คุณแรง เซนส์คุณแม่น จะทำอะไรให้เชื่อเซนส์ของตนเอง แต่ว่า Queen of Cup เป็นลักษณะของคนที่มีความวิตก มีความกังวลใจนะคะ จิตใจไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัวเนาะ เป็นลักษณะของคนที่ เขาเรียกว่าอะไร ฟุ้งซ่านหรืออะไรแบบนี้ก็ได้ หรือแต่คุณน่ะเป็นคนที่ชอบให้คำปรึกษากับคนอื่น บางทีปัญหาต่างๆ บางครั้งมันไม่ได้เกิด กับตัวเราอ่ะ เหมือนบางทีคุณเอา คำพูดของคนอื่น หรือคำที่คนอื่นมาคิดคำที่คนอื่นเอา มาคุยด้วยมาปรึกษาด้วยเนี่ยกลับมาคิดเนอะมันทำให้เราแบบมีความ หมกมุ่นใจกังวลใจอยู่ประมาณนี้เนอะแต่ว่า Queen of Cup ของสำรับเนี้ยมันเป็นลักษณะของการอธิษฐานการขอพรด้วยนะคะ พรใดที่คุณขอเอาไว้อธิษฐานเอาไว้นะพรนั้นกำลังจะสำเร็จนะคะ มาโอ้ อธิษฐานขอเงินเอาไว้หรือเปล่า Eight of Pentacles โอกาสดีๆในเรื่องของการเงินก้อนใหญ่กำลังจะเนี่ยมันหล่นทับคุณน่ะนะ เงินที่มีมือที่มองไม่เห็นนะเงินจากจักรวาลเงินจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เงินที่คุณอธิษฐานขอพรเอาไว้กำลังจะเข้ามา คุณกำลังจะมีโชคลาภก้อนใหญ่ในเรื่องของการเงินกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ Seven of Swords Seven of Swords เป็นลักษณะของคนหน้าไหว้หลังหลอกทำอะไรลับหลังเรา หรือตัวเราเองไปทำอะไรลับหลังคนอื่นทำอะไรปิดบังซ่อนเร้นเนาะระวังเนาะเขาจะจับได้นะคะ มันมีไพ่นี้ขึ้นมาเนาะหรือช่วงนี้มีลักษณะของการเดินทางเนาะบางคนเดินทางไกลไปต่างประเทศเนาะวางแผนในเรื่องของการเดินทางเอาไว้ ก็ให้ระมัดระวังตรวจสอบขโมยขโจรเนาะไปไหนมาไหนปิดบ้านล็อกรถอะไรให้เรียบร้อยนะคะ หรือเป็นลักษณะของถ้าเป็นในเรื่องของงานเนาะเป็นลักษณะของการประมูลงาน การแข่งขันและการต้องแข่งขันกับคนอื่นในเรื่องของงานในช่วงนี้นะคะSix of Pentacles นะคะ เงินใครรอเงินอยู่เนี่ย ตรงนี้มันจะเป็นลักษณะของ คู่ครองคนรักญาติพี่น้องคนสนิทคนใกล้ตัวเนาะจะมาสนับสนุนอุปถัมภ์คุณในเรื่องของการเงิน หยิบยื่นโอกาส หยิบยื่นในเรื่องของเงินเข้ามาให้คุณนะคะ หรือช่วงนี้ถ้าใครมีเงินแล้วเนาะใครมีแบบไม่ได้มีปัญหาในเรื่องของการเงินเนาะ Six of Pentacles มันหมายถึงการให้และการได้รับโดยเท่าเทียมกัน ช่วงนี้ก็อยากให้คุณได้บริจาคเงินบริจาคทรัพย์ให้กับผู้ตกทุกข์ได้ยากเนาะ ให้กับคนอื่นแล้วจิตใจเราแบบเหมือนแบบจะ มีกำลังใจเขาเรียกว่าอะไรทำบุญมันก็ได้รับบุญกุศลมันเกิดจากใจเนอะเกิดความสุขเกิดความสงบขึ้นในใจประมาณนี้เนอะทำบุญบ้างนะคะSix of Swords Six of Swords ตรงนี้ตกตำแหน่งที่เคยเกิดขึ้นแล้ว เหมือนช่วงเหมือนก่อนหน้านี้คุณมีเกณฑ์เดินทางไปทางน้ำเดินทางทางทะเลนะบางคนอาจจะเดินทางออกจากที่เดิม ออกจากงานเดิม ออกจากสิ่งเดิม ออกจากความสัมพันธ์เดิม ที่มันไม่ตอบโจทย์ที่มันอยู่แล้วผิดหวังเราอยู่ที่มันอยู่แล้วแบบ ไม่สบายใจคุณเดินออกมาแล้ว แต่หกดาบอ่ะ มันหมายถึง ปัญหาดาบหมายถึงปัญหาและอุปสรรคใช่ไหม ลักษณะของหกดาบคือคุณเอาพกพาเอาปัญหามาด้วย ปัญหาที่มันค้างคาใจที่วิตกกังวลอยู่ คุณยังแก้มันไม่ได้นะคะ ทุกอย่างมันต้องใช้เวลานะคะ ให้เวลาเป็นเครื่องช่วยทำให้ปัญหาทุกอย่างมันคลี่คลาย เดี๋ยวมันจะค่อยๆคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้นเอง เพียงแต่ว่าอย่าสร้างปัญหาเพิ่ม ถ้าเป็นหนี้อยู่อย่าสร้างหนี้เพิ่มนะคะ Three of Wands ข่าวทางไกลออนไลน์ต่างประเทศนะใครรอในเรื่องของการเดินทาง รอข่าวในเรื่องของการเดินทางอยู่เนี่ยมีเกณฑ์กำลังจะเดินทางทางไกลด้วยหรือต่างประเทศด้วยนะคะ หรือจะเป็นลักษณะของ การขยับขยายการเติบโตในหน้าที่การงานเนอะค่อยๆแบบเขาเรียกอะไรเลื่อนขั้นแบบเงียบๆอ่ะไม่หรือเป็นลักษณะของ เนี่ยคุณมีเกณฑ์เดินทางไกลต่างประเทศนะเนี่ยสองใบนี้เนอะมันมาด้วยกันเนอะวางแผนในเรื่องของการเดินทางต่างประเทศอยู่ก็ได้ หรือในเป็นลักษณะของการ มีผู้ร่วมหุ้น ผู้ร่วมทุน คนที่จะมาค้ำคนที่จะมาสนับสนุนทำให้เราเติบโต ขึ้นในเรื่องของงานก็ได้เนาะเป็นทีมงานใหม่ๆเนาะ Eight of Cup นะคะ Eight of Cup เป็นลักษณะของการเดินทางออกจากจุดเดิม เดินทางออกจากที่เดิม เดินทางออกจากความรักความสัมพันธ์เดิมที่มันไม่ตอบโจทย์ อยู่แล้วผิดหวังช้ำใจ คุณเดินทางหันหลังให้กับเรื่องเดิม แล้วก็เดินทางออกมาแล้วนะคะ การเดินทางของคุณในครั้งนี้คุณมุ่งไปข้างหน้าเลย มันมีแสงสว่างรออยู่ แต่ระหว่างทางอ่ะ มันจะเกิดปัญหาเกิดอุปสรรค หรือเกิดเรื่องราวใดๆ คุณไม่สนใจแล้ว แต่คุณรู้แน่ๆ คือฉันไม่อยู่ตรงนี้แล้วอ่ะฉันเดินทางออกมาจากตรงนี้ ดีที่สุดนะคะ เป็นลักษณะของการเดินทางนะ ช่วงนี้มีเกณฑ์เดินทางนะเนี่ย มี5เหรียญเข้ามาด้วย ตกตำแหน่งปัญหาด้วยเนาะ5เหรียญเนาะ เป็นลักษณะของการ เหมือนช่วงนี้คุณใช้เงินมือเติม ก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของการขาดแคลนในเรื่องของขาดแคลนติดขัดในเรื่องของการเงินนะคะ ถ้าใครยังไม่ติดขัดก็ดี พี่ไพ่ออกมาเตือนว่าให้วางแผนให้จัดการในเรื่องของการเงินให้ดีขึ้นนะคะ หรืออาจจะบางทีอาจจะเป็นในเรื่องของความคิดก็ได้ กลัววิตกกังวล กลัวว่าเงินจะขาดมือนะคะThe Moon The Moon ไพ่ประจำตัวคุณนะเนี่ย The Moon เนาะเป็นลักษณะของความคลุมเครือไม่ชัดเจนไม่มั่นใจเนาะเนี่ย คุณช่วงนี้คุณเซนแรงคุณเซนแม่นเนาะแต่ว่ามันเป็นลักษณะของความ เขาเรียกอะไร ความคิด ที่มันอยู่ ภายในจิตใต้สำนึกลึกๆที่คุณซ่อนเอาไว้เนี่ยช่วงนี้มันจะปรากฏขึ้นเนาะหรือช่วงนี้ คุณเซนแรงคุณเซนแม่นเนาะอาจจะเป็นในลักษณะของ เจ้าที่เขาเรียกว่าอะไร สิ่งลี้ลับสิ่งที่มองไม่เห็นน่ะกำลัง เหมือนอาจจะเข้ามาหรืออาจจะ ทำให้เห็นทำในเห็นในฝันอะไรแบบนี้ก็ได้เนาะหรือช่วงนี้คุณอาจจะใช้เวลาในช่วงเวลากลางคืนในการทำงานเนาะออกแบบ ทำงานที่เกี่ยวข้องกับการใช้ความคิดจินตนาการการสร้างสรรค์แบบนี้ก็ได้นะคะ โอ้โห5ดาบช่วงนี้ให้ระวังในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งเนาะการมีปัญหามีปากเสียง นะคะมีทั้ง5ดาบมีทั้ง5เหรียญเนาะให้ระมัดระวังอย่าใช้อารมณ์เนาะอย่าทำอะไรที่มันเป็นการวู่วามขาดสติเนาะอย่าเนี่ยมันเป็นลักษณะของคนที่มีความคิดแบบไปในแง่ลบซะส่วนใหญ่เนาะเพราะฉะนั้นให้คิดดีคิดบวกเอาไว้เนาะมันกำลังจะมีโชคลาภดีๆในเรื่องของการเงินเข้ามาหาคุณนะคะในช่วงนี้เนาะทำอะไรก็มีสติเนาะมันเหมือนมีปัญหาอะไรบางอย่างที่มันรุมเร้าเนี่ยคุณคิดมากคิดไม่ตกมันเป็นลักษณะของคนที่คิดไม่ตกในเรื่องของการแก้ไขปัญหาไม่รู้จะทำยังไงดี นะคะช่วงนี้เชื่อเซนส์ของตนเองเนาะจะดีนะคะแล้วก็ทำอะไรที่มันให้มันถูกต้องเนาะให้มันอยู่ในกรอบในศีลในธรรมเนาะ โอเคนะคะมาเราขอให้พี่ไพ่สำรับนี้ช่วยขยายและก็ช่วยสรุปให้อีกสัก3ใบนะคะในสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณคนที่เกิดราศีมีนลัคนามีนในช่วงวันที่16ถึง31ธันวาคม 2567 นี้นะคะนี่คลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายปลายปีของปี 67 แล้วเนาะ มา ดูสิพี่ไพ่มีอะไรอยากบอกอยากเตือน ให้กับคุณคนที่เกิดราศีมีนลัคนามีนอีกไหมนะคะในช่วงวันที่ 16 ถึง 31 ธันวาคมนี้นะคะราศีมีนลัคนามีนนะNine of Pentacles เนาะคุณกำลังจะมีเงินเข้ามานะ9เหรียญนะคะเงินที่บางคนเป็นคนเขาเรียกว่าอะไร สวยเลิศเชิดหญิงเขาเรียกว่า เป็นคนที่หาเงินได้จากน้ำพักน้ำแรงของตัวคุณเองอ่ะสวยโสดและรวยมากเนี่ยนะถ้าเป็นผู้หญิงนะเป็นลักษณะของคนแบบสวยโสดและรวยมากนะไม่ต้องมีใครฉันก็ยืนได้ด้วยตัวของฉันเองอยู่ได้ด้วยตัวของตัวเองหาเงินได้จากน้ำพักน้ำแรงของตัวเองนะคะเป็นลักษณะเนี่ย9เหรียญก็จะเป็นแบบนี้นะเป็นถ้าเป็นบุคคลเนาะจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะหรือช่วงนี้อาจจะมีในเป็นเรื่องของการใช้เงิน เนาะหาเงินมาได้ทำเงินมาได้ก็เป็นช่วงของการใช้เงินบำรุงบำเรอความสุขของตนเองได้กินได้เที่ยวได้ใช้เงินแบบในช่วงเทศกาลในช่วงปลายปีนี้ ทำตัวเองให้มีความสุขอยากกินได้กินอยากเที่ยวได้เที่ยวอยากดื่มได้ดื่มอะไรประมาณนี้นะคะ9เหรียญเนาะมีเงินนะมีเงินเยอะ โอ้ Queen of Cup เนี่ยคุณมีความวิตกกังวลใจอะไรอยู่ไม่รู้ในภายในใจลึกๆเนี่ย Queen of Cup เนาะหรือคุณอธิษฐานขอพรอะไรไว้โดยเฉพาะในเรื่องของการเงินนะคำอธิษฐานคำร้องขอของคุณกำลังจะสำเร็จผลเนาะถ้าเป็นในเรื่องของการเงินเนาะคำขอร้องคำร้องขอเนาะ มันกำลังจะปรากฏขึ้นแล้วนะคะในช่วงนี้นะขออีกใบหนึ่ง แต่ช่วงนี้เซนส์คุณแรงเซนส์คุณแม่นอย่างที่เราบอกนะคะ9ไม้9ไม้เป็นลักษณะของความ ต้องอึดต้องสู้ต้องอดทนนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของงานในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะใช้ความอดทนนิดนึงนะคะแล้วเดี๋ยวมันก็จะผ่านไปได้นะคะก็ ขอให้ทุกคนได้เจอกับสถานการณ์ที่มันดีขึ้นนะคะดีขึ้นกว่าเดิมไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของงานในเรื่องของเงินหรือในเรื่องของสุขภาพช่วงนี้ระวังในเรื่องของสุขภาพหน่อยนะทั้งสุขภาพ จิต สุขภาพกาย สุขภาพใจใช้คำว่าสุขภาพใจดีกว่าช่วงนี้เรามันระวังเนาะบางคนคิดมากมีเรื่องให้คิดมากระวังสุขภาพใจของตนเองหน่อยนะหรือระวังในเรื่องของอาการเจ็บป่วยเนาะ ปวดหัว คิดมากจนปวดหัวเนี่ยระวังอาการ ปวดหัวมึนหัว เนาะหรืออาการแบบ เจ็บป่วยในเรื่องของร่างกายมี มันเหมือนแนวโน้มที่จะป่วยในช่วงนี้ก็ระมัดระวังดูแลสุขภาพตนเองเยอะๆนะคะ ช่วงนี้เหมือนงานเยอะนะช่วงปลายปีงานเยอะงานเยอะงานหนักงานต้องสู้ต้องอึดต้องใช้สองมือสองขาของตนเองในการสู้อึดกับงานให้เยอะหน่อยนะคะ ถ้าเป็นในเรื่องของความรักเนาะคนโสดเนาะเนี่ยคนโสดเหมือนคุณอยู่คนเดียวได้อะอยู่คนเดียวได้แล้ว แล้วคุณเองอะเหมือน เคยมีประสบการณ์ไม่ดีในเรื่องของความรัก และเหมือนตัวคุณเองอะสร้างกำแพงเอาไว้สูง คุณไม่ยอมเปิดรับใครง่ายๆ ใครก็เข้าไปในใจคุณยากเนาะคนโสดเนาะ โอเคนะคะ วันนี้เราอ่านให้ประมาณนี้นะคะ ขอให้ทุกคนสมหวัง มีโชค มีลาภเนี่ย มีเงินก้อนใหญ่ เงินนะมีแน่นอนนะคุณเนี่ย มีเงินแต่มีความ วิตกอะไรอยู่เนาะ วิตกพุ่นคิดอะไรอยู่ มันมีเรื่องให้ไม่สบายใจอยู่ภายในใจลึกๆเนี่ย มันซ่อนอยู่ มันซ่อนอยู่ และเดี๋ยวเนี่ยมันกำลังจะออกมาให้คุณต้องแก้ไขกับปัญหา มันมีปัญหาที่กำลังจะเกิดขึ้นนะ ช่วงนี้อย่าใช้อารมณ์ใช้สติเยอะๆนะคะ อย่าวู่วามทำอะไรมีสติและคิดถึงเหตุคิดถึงผลข้างเคียงผลที่กำลังจะตามมาด้วยนะคะ วันนี้เราขอบคุณมากๆเลยทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังช่วยกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องเนาะติดตามมาตั้งแต่ต้นจนถึงวันนี้และผู้ติดตามใหม่ที่เข้ามาด้วยขอบคุณทุกคอมเมนต์น่ารักน่ารักขอบคุณทุกขวัญทุกกำลังใจนะคะ ใคร อยากอ่านไพ่ดูดวงกับเราติดต่อได้ที่ ID Line หรือใครอ่านคลิปแล้วดูการอ่านคลิปของเราแล้วถูกใจชอบก็กดปุ่ม Super Thanks ก็ได้เป็นการขอบคุณนะคะ จะได้เป็นค่าขนมและการซื้อไพ่ใหม่ๆมาให้ทุกคนได้อ่านได้ดูนะคะ วันนี้ลาไปก่อนขอบคุณมากๆเลยค่ะ สุขสันต์วันปีใหม่ด้วยนะคะ Magic Tarot by Kitty จ้า